แล้วจังหวะนี้ยังไงโอ้โหแฮนด์บอลนะ ผู้ตัดสินว่าไงครับไปมันล้ม นะ โอ้โหจังหวะนี้ มันล้มแล้วครับแล้วบอลมันจะไปโดนหน้าแล้วคว้าไว้พอดี นะ เปลี่ยนไปแล้วครับของทางด้านสะดูครับจะเอาบิลลี่ลงไปครับ นะบิลลี่ลงไปแล้วครับบิลลี่วิ่งไปแล้วครับควบจริงไปแล้วบิลลี่ <laughs> บิลลี่ครับไปยืนรออย่างมีความหวังตรงนั้น
จริงอ่ะมันต้องแซวซะหน่อยกันนั่นน่ะ เดี๋ยวเราไปแซวค่ะเด้ โอ้ยแรงว่ะครูคนนี้มาจากไหนวะ ไอ้เทคครูคนนี้
จังหวะนี้ยิงเข้าไปยังติดแม่กำแพงของทางด้านนพดำแล้วไหนกรอบเขตโทษลำเลียงบอลขึ้นมา สะดูครับลงมาสองแล้วก็ยิงแล้วก็เรียบร้อย1-4ตีตื้นขึ้นมาแล้วสำหรับทางด้านซาดูซิตี้ ฟรีคิกนี่ยังไม่เท่าไหร่ครับ open play นี่ถือว่าใช้ได้เลยทีเดียว เกมกันใหม่ครับของทางด้านดูโพดำ ดูโพดำครับจ่ายบอลครับองขวาครับ
อะไรของมึงเนี่ย
จ่ายบอลขึ้นกับไม้ครับทางด้านของสะดูยังบังไว้จังหวะนี้ยังไง ถือบอลเข้ามาบอลมาถึงทางด้านหมายเลข 10แล้วแต่บอลสั้นๆทำได้สวยครับควบจีไปแล้ว100 เมตรชายจังหวะนี้มีใครผ่านไปแล้วเปิดมาบิลลี่เปิดเลย ไม่เข้าใจบิลลี่อีกแล้วโอ้โห โอ้โห โอ้โห บิลลี่นี่ไปสุดสุดซอยแล้วจะออกมาแล้วครับทางด้านดูโพดำครับลำเลียงบอลขึ้นมาทางด้านดูโพดำจ่ายบอลทะลุตัดหลังมาจังหวะนี้ได้ไหม แตะมาแล้วก็โอ้ย ยังไม่ได้ครับ โอ้โห ฮะ ตรงนี้มันก็ไม่ยิงครับ แล้วก็หมดเวลาโอ้โหครับเสียงตบมือนักกีฬาสองทีมด้วยนะฮะ แล้วคู่ต่อไปครับเรียนเชิญเลย
เซลมันมีฝรั่งบ้าง แล้วเสิร์ฟไม่ออก
ขอบคุณด้วยครับขอบคุณนักกีฬาของทางด้าน สาดูซิตี้นะครับแหมส่งทีมเข้าร่วมแข่งขันในวันนี้นะฮะขอบคุณกันด้วยนะครับผิดพลาดประการใดขออภัยไว้นะฮะ
เฮ้ยกูแอร์ไม่ลงนาทีแล้ว
คู่ต่อไปครับคู่สุดท้ายของ วันนี้นะครับกิติสาโลครับพบทางด้านป้อมแสงครับ ป้อมแสงนี่ก็จากบ้านเชียน นะฮะ มาถ่ายรูปที่ backdrop ก่อนนะฮะนักกีฬา กิติสาโลได้มาในชุดดำเลย กิติสาโลก็นำทีมโดยปรัชญาครับตรีชงครับณัฐพลยุทธนาธนากรอัศดายุทธครับ ปุณณวัฒน์ครับกิติพงศ์อภิชัยพรชัยครับธนวัฒน์ครับนพวิทย์นะ อันนี้มากันเต็มไปเลยทีเดียว ขอบคุณนักกีฬาด้วย
เชียร์เมียกัน ลงทวนเป็นเนาะ
ครับก็สำหรับกิจกรรมการแข่งขันฟุตบอลในวันนี้นะครับก็เป็นกิจกรรมของชมรมรวมเพื่อนนะครับ
แอร์แน่นอนว่าครูแอร์เนี่ยเขาซื้อตัวจากบ้านเชียนเลย ลง
ก็เป็นกิจกรรมส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะครับสำหรับคู่นี้คู่สุดท้ายนะครับ ก็จะเป็นกิติสาโลนะครับ พบกับป้อมแสง ครับก็ประชาสัมพันธ์นะครับสำหรับทีมที่เข้ารอบพรุ่งนี้นะครับ ก็คู่แรกนะครับ เราจะเริ่มเตะในเวลา 9 นาฬิกาตรงนะครับ ก็ท่านรู้อยู่แล้วนะครับว่าท่านนั้นเข้ารอบนะครับ ก็ขอให้ตรงเวลาด้วยนะครับพรุ่งนี้ ครับเลทได้ไม่เกิน 15 นาทีครับฝ่ายจัดการแข่งขันแจ้งมาว่าเลทได้ไม่เกิน 15 นาทีครับ
เชิญนักกีฬาทั้งสองทีมเลยครับคู่สุดท้ายแล้วครับบิ๊กแมตช์แล้วนะครับ กิติสาโลนะครับพบกับหนึ่งการไฟฟ้านะครับใช่ไหมคู่นี้
ครับ สำหรับ กิติสาโลนะครับก็เป็นทีมงานของช่างวอนนะครับก็เป็นทีมงานของบ้านดอนยาวนะครับพบกับป้อมแสง เดินทางมาจากบ้านเชียนนะครับป้อมแสง วันนี้ครับต้องขอบคุณคณะกรรมการผู้ตัดสินนะครับ จาก
จากมหาวิทยาลัยราชภัฏวไลยอลงกรณ์ในพระบรมราชูปถัมภ์นะครับ
อันนี้ครับผม
จังหวัดปทุมธานีครับก็
ได้ครับ
นำทีมโดยท่านอาจารย์สุทนบุญพยานะครับ
ผม ครับนี่ก็เป็นหนึ่งในสมาชิกชมรมรวมเพื่อนของเรานะครับ
ตอนนี้ก็ เป็น ใช่ครับและยิ่งมากกว่านั้นนะครับเป็นลูกหลานของคนที่นี่นะครับและมากกว่านั้นอีกนะครับคือท่านเองก็เป็นผู้ฝึกสอนนะครับนักวอลเลย์บอล
ใช่ครับ
ทีมชาติไทยนะครับ
ครับผมยิ่งกว่านั้นนะครับ
อาจารย์สุทนบุญพยาครับ นะครับ
ก็ขอบคุณนะครับวันนี้เป็นผู้ตัดสินการกุศลนะครับ
ครับผม
กรรมการครับผมแล้วนะครับ
ไม่ใช่ ให้กูจะมาดูทำไมพวกคุณตะล่อมให้ผมฟรีตลอดเลยเนี่ย ก็สมกับชมรมรวมเพื่อนนะครับก็ ถึงเวลานะครับเพื่อนก็ต้องช่วยเพื่อนนะครับ ก็เป็นคู่สุดท้ายของวันนี้นะครับ ใครจะผ่านเข้ารอบไปเป็นทีมสุดท้ายนะครับ
นะฮะกิติสันโลครับในชุดสีดำครับพบทางด้าน บอมแสงครับในเสื้อสีม่วงครับบอมแสงนี่จากทางด้านบ้านเชียน นะกิติสันโลนี่ก็ลูกหลานดอนยาวนะฮะ
คู่นี้นะครับใครชนะไปเจอทีม โพดำ ตอนนี้ยังไม่เท่าไหร่นะครับแมตช์เดียวนะครับพรุ่งนี้เนี่ยรู้เรื่องนะครับ
นะ
<laughs> สองแมตช์นะครับใครชนะพรุ่งนี้ดิ
ดูนี้นะครับ ครับต้องมีตะคริวกันแน่
ได้ต้องวัดกันที่กำลังนะครับแล้วก็สนามนี่เล็กนะครับเล็กกว่า11คนหน่อยเดียวนะครับ
ครับ ครับ ครับสนาม
วิ่งเพลินเลยครับ
<laughs> สนามเล็กแน่ครับสนามนี้
ใช่ครับ สั้นกว่า15 เมตรนะครับก็
ผมว่า 9 คนนี่กำลังดีนะ
ใช่ครับ ใช่กำลังก็ตึงทุกตัวครับตอนนี้
อ๋อ
เสื้อนี่ตึงหมด
ถามว่า
เราชมเกมกันต่อครับ
นะครับป้อมแสงครับ ป้อมแสงก็ มีทางด้านครับชัยยันครับปิทวัฒน์ครับชัดชัยครับศิลปชัยปิยพงศ์ครับบรรนมมงคลรัตนพงศ์ครับกมลศักดิ์กิติศักดิ์ครับปิยชัดครับชัดชัยครับทางด้านศักดานะฮะวันนี้ครับแม่คนผู้เล่นกันมาเต็มอัตราศึกกันเลยทีเดียวของทางด้าน นะฮะป้อมแสงครับจากทางด้าน บ้านเชียน ฮะหมายเลข3นี่ก็เป็นทางด้าน ป้อมแสงครับ ไม่เขียนเบอร์มาเลย หมายเลข3ครับปิยพงศ์ เขาบอกว่าชอบเหวี่ยงแหวนี้ <laughs> คนเล่นนะ ผู้ใหญ่ประจิมบอกมา <laughs> นะครับสารากิติสาโลครับนี่ครับ หมายเลข1ครับผู้รักษาประตูไม่ใช่ออกบอลมาครับแทงยาวๆมาจากคนนี้กิติสาโรทางด้านหมายเลข11ตอกส้นตีนมาจังหวะนี้ยังไม่ได้แล้วคืนบอลกลับมาปิยพงศ์คืนย้อนกลับมากิติสาโรเสียการขบอลนะครับทางด้าน แล้วออกบอลมาจังหวะนี้ยังยกไม่ได้สวยครับแม่ปอมแสงนะเอาคืนได้ไหมคืนบอลกลับมาครับกิติสาโรครับเป็นชุดสีดำถ่ายมาป้อมแสงครับสกัดออกด้านข้างไป โดยหมายเลข10ครับทางด้านชัดชัยแสนหัน บอลด้านหลังด้วยครับบอลด้านนี้เลย นะครับ วันนี้ก็ ทุ่มกันไปครับกิติสาโล เป็นบอลสั้นๆครับโดยหมายเลข8ครับออกบอลมาวันนี้ไม่ดีครับถ่ายบอลมาที่ป้อมแสงครับหมายเลข3ครับปียพงษ์มีผิวถ่ายบอลขึ้นมาให้เพื่อนเล่นมาจังหวะนี้เป็นทางด้านครับของมียังบังไว้ครับ13แล้วยังลำเลียงบอลขึ้นไปกิติสาโลยังไงยังบังบอลมาอยู่หมายเลข7ครับกิติสาโล ยังดึงยังคึงรอเพื่อนอยู่ครับเล่นมาสั้นๆครับผู้เล่นหมายเลข1เดินบอลกลับมาครับเจะเบียร์ ถ่ายบอลขึ้นกลับมา เดินมาในแดนกลางครับ11ครับเป็นทางด้านตีชง บอลถึงตีชงของทางด้านกิติสาโลเล่นมาอีกทางด้านธนากร ครับขวามีเติมอยู่ อัจฉริยาครับโยกป่าจังหวะนี้ยังไม่ผ่านผู้เล่นครับของทางด้านป้อมแสงหมายเลข2ถ่ายบอลขึ้นมาครับปิยฉัตรเล่นมาในแดนกลางแล้วถ่ายไปทางกับขวา ขวานี้ครับป้อมแสงครับแต่คู่นี้นี่คู่ขี้สูสีกันเลยทีเดียว หมวยถูกคู่ครับหมูถูกเล้าอีกหนึ่งคู่ครับสำหรับคู่นี้ ด้านหลังครับสนับสนุนโดยเป่งการไฟฟ้าแล้วออกบอลคืนกลับมา จังหวะนี้ยังมงครับ บอลกลับมาจับบอลพลาดแล้วก็ยังดึงยังขึงกันไว้ทางด้านกิติสาโรครับรับเรียงบอลขึ้นไปเลยฟาว ผู้ตัดสินเข้าไปชี้แจงครับเบาได้เบาครับอย่าฟาวนะน้องๆครับเหลืองมีแน่ครับสมทบทุนเข้ากองพระป่าเลย ฮะ ครับ อย่าล้มครับล้มเสียเหลืองแน่ เราประคองตัวเองไว้ครับบอลมาถึงทางด้านกิติ ปอมแสงครับเจาะมาสั้นๆจังหวะนี้ ปอมแสงเห็นบอลกลับมาครับ บอลมาถึงปิยชัด เห็นบอลขึ้นกลับมาถ่ายไปปิยชัดอีกครั้งหนึ่ง ปิยชัดถ่ายไปเพื่อนครับ วิทยวัฒน์ครับวิทยวัฒน์คืนมาให้เพื่อน หมายเลข6ขนมครับถ่ายบอลกลับไปทางด้าน แต่จังหวะนี้ยังไงครับยังขึ้นยังจ่ายขึ้นกลับมาแล้วก็ออกด้านข้างไป ทุ่มเข้าไปครับของทางด้าน กิติสาโล ทุ่มเข้ามาครับกิติสาโล ออกบอลยาวๆไปทางขวาครับดูดบอลลงได้สวยครับจังหวะนี้แม่ทักษะที่ดีเหลือเกินกิติสาโลครับรำเรียงบอลขึ้นมาแล้วควบจีมาแล้วครับกิติสาโลหมายเลข8ดึงดึงดึงแล้วก็ยังไงยังไงยังไม่ได้ผู้ตัดสินว่า ฟาวครับนอกเขตครับจังหวะนี้ โอ้โห หมายเลข8ครับกิติสาโลนี่ให้ไปทางด้านอัศดายุทธครับ ลำเลียงบอลไปได้ดีเหลือเกินครับตัวนี้ ตีเข้าไปครับของทางด้าน กิติสาโลครับโดนหมายเลข11ครับ ตีชง
กับคู่นี้นะครับใครชนะนะครับจะเข้าไปเจอกับหนูโพดำ
หนูพดำนี่เข้ารอบไป หลอกคู่นี้อยู่แล้วครับถ่ายบอลขึ้นกลับมาจังหวะนี้ยังไงแล้วเปิดจะยัดมาก็ยังไม่ได้ครับแล้วออกบอลขึ้นกลับมายังสวนกลับขึ้นมา บอลจะเป็นการครอบครองของทางด้าน กิติสาโลครับจะได้ทุ่มเข้าไปกิติสาโลครับทุ่มมาสั้นๆครับหมายเลข1ครับ พัทยายกมาจังหวะนี้ตั้งของแหมโอ้ยยังไม่ได้ครับ เป็นนวัดครับแหมเข้ามาสอนในจังหวะนี้
ในสนาม
ทุ่มเข้าไปครับของทางด้าน ปอมแสงครับ
คู่นี้นะครับถือว่าเป็นบอลถูกคู่นะครับ สไตล์การเล่นนี้ใกล้เคียงกันมาก
ฝั่งกันลุกฝั่งกันรับครับจะทุ่มนะครับไปด้วย ชัดชัยครับ ชัดชัย ชัดชัยครับทุ่มมาเจ้ายาวมาจังหวะนี้อย่างติดผู้เล่นครับของกิติสาโลสกัดออกด้านข้างไป
ลงมายิงจับกระเป๋าทำไมเพชร ทำทงเฮีย
ปิดเกมเลย เกมเลยเมื่อยแล้ว
ผมเข้ามาครับทางด้านของป้อมแสงมงชงขึ้นมาศึกษาโลก็ยังมงชิงจังหวะได้หวดคืนกลับมาจังหวะนี้หวดเกไปแล้วยังดึงยังแหม่ลูกนี้ผู้รักษาประตูครับออกมาสกัดยาวๆบอลยังไม่ออกแล้วแหม่ก็ออกไปด้านข้างที่รอ ณัฐพลครับเล่นคืนกลับไปทางด้านธนากรในแดนกลางครับของทางด้านกิสาโลคืนบอลกลับมาแล้ว ธนากรครับธนากร เดินมาอีกครั้งหนึ่งทางด้านปัช ยาครับแล้วลูกนี้เสียการเข้าบอลไประดับเรียงบอลขึ้นไปแล้วเป็นทางด้านปั๊มแสง
ไปแล้วครับ ไปแล้วครับโอ้โหเกี่ยวบอลไม่อยู่ครับเมื่อกี้
โอ้โห
ป้อมแสง
ยังไม่ได้ครับ ปั๊มแสงโอ้13ครับที่ตะวันนี้เสียได้เลยแล้วจะออกบอลยาวๆขึ้นมา ผมมือสาวตูครับของทางด้านปั๊มแสง บอลขึ้นมาครับ ออกมาครับ ปิยพงษ์มีผิวเล่นมาท่านยังติดทางด้านปิยพงษ์อีกครั้งหนึ่งมองบอลขึ้นมา ณัฐพลจังหวะนี้ยังไงผู้ตัดสิน ให้สัญญาณครับฟาวล์
ลูกตั้งเตะของ
กิติสาโล
กิติสาโล
ทุ่มยาวครับ เปิดยาวขึ้นมา กิติสาโลครับ หมายเลข10ครับโยกมาจังหวะนี้ครับ ยังติดแดนกลางยังเก็บไม่ได้ปุณวัฒน์ครับเดินมาสั้นๆครับบอลไปที่ปุณวัฒน์อีกครั้งหนึ่ง แต่บอลขึ้นกลับมาครับอัศดากร ยาวทางด้านหมายเลข1ครับปัชญา จ่ายมาให้เพื่อนจังหวะนี้ได้ไหมครับตีชงคืนบอลกลับมาในแดนกลางครับของทางด้าน กิติสาโลเปิดมาก็ยังติดผู้รักษาประตู ออกบอลยาวๆมาครับจังหวะนี้ทางด้านครับป้อมแสง แล้วกลับขวาครับ ยกมาแดนหน้าครับ13เอาบอลลงได้สวยครับจังหวะนี้ดึงบอลจังหวะนี้ได้ไหมป้อมแสงแล้วเสียการของบอลไปเสีย ออกบอลมาครับบอลออกด้านหลังไป วันนี้ขอบคุณด้วยครับคู่สุดท้ายแล้วสำหรับในการแข่งขันในวันนี้นะครับพรุ่งนี้พบกันต่อในรอบ8ทีม ใครจะเข้าสู่รอบ8ทีมไปทีมที่2ครับ ยกบอลขึ้นกลับมาครับ
ชัดฝั่งชนะนะครับ
ออกด้านข้าง